สวัสดีครับผม Siriphot-Service ครับ วันนี้มา service แอร์อินเวอร์เตอร์ไดกินนะครับ มาล้างนะฮะ แอร์ ตันครับผมลมออกไม่สม่ำเสมอ ตัวนี้นะครับ ขนาด หมื่นสองพัน บี ที ยู แล้วก็ถอดแผง control นะฮะ มาเกตนะครับ นี่นะฮะสาเหตุที่แอร์ตันนะครับ ความสกปรกของพัดลม นะแอร์จะออกเฉพาะแค่ช่องกลางนะครับเท่านั้นด้านข้างเนี่ยแบบเนี้ย ลมไม่ออกครับ ทำความสะอาด นะอันนี้เราก็ถอดพัดลมนะครับดูสภาพด้านใน นะ สกปรกมากค่อนข้างตันนะฮะ คราบเชื้อรา เยอะเลย คือแผงคอยล์ร้อนด้านนอกนะฮะค่อนข้างตันนะครับ ต้องฉีดล้างให้เกลี้ยงนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยว วงจรมีปัญหาอีกนะครับเพราะการระบายความร้อนไม่ดีแล้วก็ฉีดล้างเรียบร้อยนะครับแผงคอยล์จะขาวสะอาดนะฮะ ดูด้านในนะครับ ล้างแล้วนะครับ นี่เราก็เปิดเทสแล้วนะครับ เราก็ทดสอบน้ำยาได้ความเย็นได้สิบสามนะฮะหลังจากที่เราเติมน้ำยาแอร์ไปที่ขาดอยู่เมื่อกี้นี้ นิดหน่อยนะครับเติมน้ำยาไปก็ นิ่งแล้วนะครับอุณหภูมิวัดได้สิบสามองศา ถือว่า ใช้ได้ครับ